ให้ประชาชนและยกระดับศักยภาพ
พอเป็นทั้งร้านค้าก็ได้เป็นคนซื้อก็ได้ คนซื้อก็ลงทะเบียน
ซื้อร่วมกัน จ่ายครึ่งหนึ่งวันละ200 บาทก็คือวันละ400ต่อคนนะต่อคนต่อไปก็มาซื้อข้าวของเราเยอะเราขึ้นป้ายว่า คนละครึ่งร่วมโครงการคนละครึ่งเขาจะมาร่วมโครงการกับเรานะครับ
โครงการที่เขาจะทำกิจกรรมคนละครึ่งให้กับประชาชนที่เขาได้รับครึ่งนะคะทีนี้ก็คือว่าอย่างของคุณแม่เนี่ย สามารถเข้าร่วมโครงการเป็นร้านที่รับเงินกลุ่มนี้ได้ก็คือเราใช้เพียงบัตรประจำ
ติดขัด ภาษานโยบายคือเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเฮ็ดให้เศรษฐกิจที่ดีขึ้นรัฐต้องเอาเงินช่วยชาวบ้าน ช่วยคนซื้อ
อันนี้ภาคหมายถึงว่าเคยเป็นร้านค้าคนละครึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์ไปแล้ว ถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์ต้องลงใหม่
สแกนผ่านมือถือเลย
พรุ่งนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้ครับ
ถ้าเป็นแม่ค้าแม่จะได้แอปถุงเงิน ไปรับ
อ๋อ นี่ถุงเงินนี่ถุงเงิน
ถ้าเป็นรายเดิมอยู่แล้วก็เหลือยืนยันสิทธิ์ค่ะ
พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
วันที่15
ยืนยันสิทธิ์
19ค่ะ
ขึ้นไปนิดนึงร่วมโครงการคนละครึ่งคนจะมาหลายแบบมาหลาย
หมดแล้วมั้งหลังจากไป เทศบาล
เขายืนถ่ายรูป เอา3อย่างนี่ไปให้ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยก็จะมัดเปิดแอป ถุงเงิน บัดนี้
แม่อย่าลืมถ่ายรูปร้านค้าไปด้วย 15 ถึง 19เท่านั้นนะแม่
ครับ แล้วก็ถ่ายรูปร้านเขามีร้าน นี้ละถ่ายรูปร้านกับ
ยืนหน้าร้านเนี่ยรูปเห็นหน้าตัวเองหน้าร้านด้วย เทศบาลหรืออำเภอก็ได้นะ มีบัญชีเปิดบัญชีกรุงไทยก่อนอำเภอเทศบาลของที่นะครับถ้าในเมืองเรา เขาเขียนให้
ง่ายไหม ต่อไปคนเขาจะมาหลาย ผมเข้าไปถึงเรา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกิน1.8 ล้านต่อปีแล้วก็อะไรนะ4,000
อันนี้ก็คือให้ไปที่ธนาคารได้เลย
ต้องลงทะเบียนแล้วก็ให้ทาง ปลัดเขาเซ็นให้ก่อนถ้าจะเป็นปลัดอำเภอปลัดเทศบาลไป นะครับไปที่อำเภอเขาจะมีตั้งคนรอคนสามารถไปสมัครได้เหมือนกัน คนซื้อก็ไปซื้อได้
และป้องกันการใช้สิทธิ์ที่ผิดวัตถุประสงค์
ก็ขออนุญาตสามารถที่จะร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะซึ่งรัฐบาลนะคะก็เปิด สิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะ ประชาชนทั่วไปที่มีสัญชาติไทยที่จะลงทะเบียนร่วมโครงการนี้ได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งเราท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะคะแล้วก็ร่วมโครงการได้เลยนะคะ ฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตาดทองนะคะร่วมกันนะคะร่วมประชาสัมพันธ์ต่อกันไปนะคะในโครงการ
นางสาวรัตนาคำมือนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลตาดทอง นะครับเป็นเขต2ของ